สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับยายกันอีกแล้วนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะยายเนี่ยมีความอยากจะ represent มันมีศึกอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในประเทศไทยของเราก็คือศึกวัน comeback เพลงของวงการ T-pop 3 วงเป้งๆไปเลยกับวง 4EVE Pixie และวง Arena นั่นเองนะคะซึ่งทำไมแล้วฉันจะแยกประสาทในการดูยังไงฮะก็เลยเอาวะ ไปดูพร้อมกันค่ะกับเพลง Vroom Vroom ของน้อง 4EVE Prod by Your Boy TJ นะจ๊ะYour Boy TJ เคยแต่งให้น้องครั้งหนึ่งพอดเพลงอะไร เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ให้เธอเท่าไรได้ได้มองเอาละอียายพอละ ยายพอไปดูสักทีค่ะ เพราะว่านี่เป็น premiere วันแรกที่น้องออกเพลง ไปดูสักทีเถอะผมพูดเรื่องหนาในยายรำคาญว่ะไปดูพร้อมกันค่ะกับเพลง Vroom Vroom 4EVE จ้า เยโด โอ้ อ๋อฮะ อือหือ โอ้
ขับออกไปคนเดิมในคืนที่ฉันยังนอนไม่หลับ
โอเค
ถ้าไม่เธอนะเธอยังไงก็จะไม่กลับ
อ่าฮะ
ตอนนี้ใจมันร้อนฉันรอให้เธอมากลับ อยากจะทำอะไรอะไรด้วยกันให้ yes
อย่าโด
ไม่ไหวกันนอนแค่รอให้สั่นมันจะเป็นอีกคืนที่ฉันต้องรอมานาน
คอนเซ็ปต์ดี
ออกไปหาเธอ tonight แม้ว่ามันจะไกลแค่ไหนฉันก็จะไป
โอเค
ขอแค่ให้เธอรอฉันอยู่ตรงนั้นได้ไหม ในคืนนี้ฉันจะไป See you baby boy baby boy
พัฒนาการดีมาก
ไฟส่องทางให้สว่างบนถนนที่มันยังไกลแสนไกล เธอยังสิ่งไม่พอก็ไม่รู้ทำไงมองข้างหน้าก็ไม่มีใคร
สวย เกินมากอาอาย
ถ้าเธอคือความจริงก็พบกันไหม
สเล
กันมันก็
ไปเมื่อกี้คือ โอ้ชุดแพนน่า
Going to your life ฉันจะเหยียบให้มิดใหม่ Going to your life
อู้อือหือบิดบิดบิดไม่บิด
Coming to your life แค่เธอและฉันเท่านั้นที่รู้คำตอบต้องมาเจอสักวันแค่นั้นแหละคือทางออกต้องทำอะไรฉันต้องทำอะไรสุด
เพลงดีมาก
Going like going like do you like do you like I'll be like I'll be like I'll be yours I'll be yours ฉันแค่จะไปไม่ว่าทางมันจะไกลมันจะนานสักเท่าไรต้องจะอยู่
โอเค อ๋อฮะ
ยังไม่ยังงอนอยู่กับฉันในทุกรอบ going to your life ที่ร้อนมันไฟส่องทางให้สว่าง
ฉันชอบคอนเซปต์นี้มากแต่งตัวทุกอย่างเหมือนกันหมดเลิศ ชนะ
ซึ่งไม่พอก็ไม่รู้ทำไงมองข้างหน้าก็ไม่มีใคร ตามถ้าเธอคือความจริง
ส่งออก ส่งออก โคเชล่าปีหน้า
แต่ถ้า
อือหือ
หลอกกันมันก็คงจะเจ็บไม่เป็นไร Going to your life
โอ้ โอเค
ฉันจะเหยียบให้มิด Going to your life
อือหือท่าคือเลิศมาก
Going to your life ฉันจะเหยียบให้มิด Going to your life ให้เธอรักฉันหมดใจ Coming to your life.
อ้าว จบเหรอ โอ้โห ฉันขอพูดเลยนะ เพลงเนี้ย พัฒนาการ4EVE คือ มึงน้องไม่ควรอยู่ในแค่ประเทศแล้ว น้องควรไประดับแบบ international น้องควรไปแสดงโคเชล่า น้องควรไปแสดงบน MTV ได้แล้ว คือ inner ทุกอย่างชนะ แต่งเพลง เพลงที่แต่งมาก็คือเลิศเข้ากับน้องทุกคน และฉันที่ฉันรักที่สุดคือคอนเซปต์ชุด คือฉันน่ะโตมากับคอนเซปต์ชุดที่มันมีความคล้ายกันในแบบ K-pop สมัยแบบ 90 หรือแบบ 95 อะไรเงี้ย วง 4Minute ที่ชุดแบบชุดหมีเหมือนกัน แต่งตัวเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่นี่คืออีกขั้นนึงคือชุดเหมือนกันไม่พอ เมคอัพคล้ายกันที่สำคัญเลยคือผมทุกอย่างเหมือนกันหมดเหมือนก๊อปปี้วางเป็นกระจกอะแล้วคือแม่งออกมาคือโคตรดีทำถึงมาก เอามึงชมคำไหนเนี่ยมึงแล้วตอนแรปคือทุกอย่างที่แรปคืออยากกรี๊ดดังกว่านี้นะ แต่คือสงสารกลางห้องเปิด ค่อยๆเปิด แล้วค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่ ใส่ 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 เดี๋ยวไป ไป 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 ไปให้มันสุด แล้วแบบไปให้มันแบบไม่มีที่สิ้นสุดอะแบบขึ้นไปเรื่อยอะลูกสาวทุกคนโต ลูกสาวทุกคนมีความ shining และคือ outstanding ในแบบที่ตัวเองเป็น ทุกคนมีแสงที่แบบไม่บังซึ่งกันและกัน ฉัน love energy นี้มาก โอ้ และท้ายนี้นะคะ ถ้าใครชอบการ react ของยายนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ ถ้าใครอยากให้ไปดูวงไหนหรือแบบเฮ้ยยายดูวงนี้หน่อยสิเขาก็คัมแบ็กเหมือนกัน คอมเมนต์มา และเจอกันใหม่ในครั้งหน้าจ้า ถ้าอยู่ว่าใส่